ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่อยู่ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากแห่งนี้รวมถึงคุณผู้ชมทุกท่าน
ปี 2565 ครับ อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า
แต่ว่าเราจะขออนุญาตอ่านในส่วนของรายชื่อรวมกันรางวัลนักกีฬาดีเด่นสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยเชิดชูเกียรติให้กับผู้คนในวงการกีฬา ยินดี
และลำดับถัดไปนะครับเป็นสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยครับขอแสดงความยินดีนะครับกับคุณสมเกียรติ จันทราครับ
เทพจริงๆค่ะปีนี้สร้างวงการล้อนะคะ ขอบพระคุณคุณณัฐวุฒิ
ประจาและนักกีฬา
ลำดับถัดไปนะคะกับสมาคมกีฬาแฮนด์บอลแห่งประเทศไทย
ครั้งที่ 4 เมื่อวันที่ 16 กีฬาแห่งชาติยังเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงสืบสานพระประ
เนื่องในวันกีฬาแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2565
ก็จะเป็นผู้มอบรางวัลให้กับบุคลากรทางการกีฬาที่ได้รับรางวัลในปีนี้นะคะ
อยู่ในอันดับ 3 ของโลก Rolex World
และผู้ได้รับรางวัลนักกีฬาอาชีพชายดีเด่นได้แก่ แสดงความยินดีด้วยค่ะ สมเกียรติ จันทรานะคะ เดี๋ยวรับเสื้อสามารถก่อนนะคะ คะแนนสะสมนักแข่ง 38 คน เป็นนักแข่งไทยคนแรกที่คว้าแชมป์จักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลกรุ่นโมโตทูประจำปี 2022 3 ที่อาร์เจนตินา อันดับ 3 สนามที่ 7 ที่ฝรั่งเศส อันดับ 2 สนาม 14 ออสเตรเลีย และอันดับ 5 ยอดเยี่ยมมากค่ะ แสดงความยินดี
คือประเภทรางวัลนักกีฬาเยาวชนสมัครเล่นดีเด่น โดยเมนสนุกเกอร์แชมเปี้ยนชิพที่โรมาเนีย เป็นนักกีฬาหญิง
รับรางวัลเป็นตัวแทนนะคะ เรียนเชิญขึ้นมาบนเวทีเพื่อถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะ ในวันนี้ก็ถือเป็นอีกวันหนึ่งที่นะคะเพื่อให้ช่างภาพนั้นได้เก็บภาพบันทึกภาพในวันนี้เพื่อที่ปีหน้านะคะใครที่คาดหวังไปสมบูรณ์นักวิทยาศาสตร์การกีฬาก็ต้องช่วยกันเต็มที่นะคะ
วิทยาศาสตร์ไทยช็อป2นะครับ ขอบคุณและแสดงความยินดีกับนักกีฬาทุกๆท่านครับ
มันจัดไหมให้กลางไหม
ขออนุญาตถ่ายรูป
จัดกลางไหม
ค่ะ
นี่นะครับ2 3ครับ1 2 3ขออนุญาตครับกล้องนี้นะครับ1 2 3ครับ ขอบพระคุณครับ
น้องพี่สื่อมวลชนทุกสำนักนะครับ ทุกสื่อที่ช่วยกันประชาสัมพันธ์ เพื่อที่จะร่วมชื่นชม
พลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้ค่ะดิฉันแสงสว่าง
เอาดิเอาดิฮอนด้า ฮอนด้าจะไป
เดี๋ยวให้ประธานมอบให้อีกที
อ๋อ อันนี้คือรุ่นนี้เลย
เดี๋ยวทีมฮอนด้า
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. ครับ
มันเกิด
ขอบคุณครับ
ต้องร้องใหม่อยู่สิก็รอเพิ่งมา
ไม่เป็นไรอ๋อดีแล้วถ่ายรูปแล้ว
ขอพรเลยค่ะขอพร
ก็
ขอบคุณครับ
ครับ
2 1 2 3
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Thank you so much. Thank you so much. ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก
Congratulations.
Thank you, thank you very much.
Happy birthday and the new friend.
Thank
Thai Honda?
Yep.
Yes, this is the.
2 3 ครับ2 3ครับ
Thank you. ありがとうございます。ありがとうございます。
頑張ってください。
はい、ได้ครับ
そうですね。
So nice.
นี่นะครับหนึ่งสองสามครับ หนึ่ง สองสามครับ ลูกหนึ่งหนึ่งสองสามครับแป๊บนะ พี่อ้ำ